สวัสดีครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์แผนทองคําประจําวันจันทร์กันนะครับจากวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าแท่งสีชั่วโมงเนี่ยทิ้งแดงมาปาบเลยนะราคาลงไปทาโลนะครับวันนี้อยู่ที่1นึ่แล้วก็มีการรีบาวขึ้นมาในราคาปัจจุบันอยู่ที่1นึ่นะครับโดยหลักๆทิศทางราคาเนี่ยวันนี้ผมมองว่าผมจะรอย่อบ่ายนะครับย่อบ่ายในโซน1930นนี่ก็คือตรงนี้ มองว่าแนวต้านนะครับวันนี้มี2ระยะก็คือแนวต้านหนึ่ง9ันนับนะครับแนวรับอยู่ที่1 9 4 2และ1 9ึ0ง9 3นนะครับคือหลักๆวันนี้ตลาดอเมริกาเขาปิดนะครับมีตลาดปอนตลาดอเมริกาเนี่ยเขาปิดก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีวอลลุ่มเข้ามาหนุนไหมนะครับถ้า ในช่วงบ่ายช่วงอะไรไม่มีบอลรูมเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูช่วงเมกาแล้วกันนะครับเมกามันปิดแต่น่าจะมีแรงหลงเหลืออยู่บ้างนะถ้ิติทางราคาเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสดันไป1,951นะครับเนวต้า1,951แนวรับ1,930นะครับอิงแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ